เรื่องของการคุมเข้มปืนตอนนี้มหาดไทยก็ขยับตัวเคลื่อนไหวทันทีนะครับออกมาสั่งคุมเข้มมีมาตรการระยะสั้นและมาตรการระยะยาวครับ สำหรับมาตรการระยะสั้นที่ออกมาคือให้นายทะเบียนทั่วประเทศงดการออกใบอนุญาตให้สั่งนำเข้าหรือค้าสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด ให้ผู้ครอบครองที่อาจดัดแปลงนำมาแสดงทำบันทึกต่อนายทะเบียน สนามยิงปืนที่จดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาก็ให้กำหนดผู้เข้าใช้ห้ามคนที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเข้าใช้ ปืนที่ไปใช้ในสนามต้องมีทะเบียนตรงกับผู้ที่มาใช้บริการ สนามของราชการให้ทำตามระเบียบอย่างเคร่งครัด รวมถึงการฝากปืนเอาไว้นำออกไปข้างนอกไม่ได้ขณะเดียวกันก็มีมาตรการระยะยาว ห้า ข้อ อาทิการแก้ไขกฎหมาย พรบอาวุธปืนผู้ครอบครอง การขอครอบครองต้องมีใบรับรองแพทย์รับรองสุขภาพจิตและต้องนำปืนมารายงานทุกๆ ห้าถึงสิบ ปีเพื่อพิจารณาต่ออายุครับ เรื่องของปืนเถื่อนก็ต้องควบคุมกันให้ดีนะครับส่วนเรื่องของ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยทางกระทรวงดิจิทัลบอกว่าขอเวลาไม่เกินหนึ่งปีจะทำให้แล้วเสร็จ